ฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่เลื้อยล้อมบ้านหมายถึงอะไร การฝันเห็นพญานาคถือเป็นนิมิตที่มีความหมายลึกซึ้งในความเชื่อโบราณ แต่ถ้าในฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่เลื้อยล้อมบ้าน ถือว่าเป็นภาพที่ชัดเจนมาก และโบราณมักตีความว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับโชคลาภ การคุ้มครอง และความมั่งคั่งที่จะเข้ามาในครอบครัว 1. พญานาคเท่ากับผู้คุ้มครองบ้านเรือน ตามความเชื่อ พญานาคเป็นผู้ปกปักรักษาสมบัติ และคุ้มครองผู้ศรัทธา การที่ท่านเลื้อยล้อมบ้านในฝัน หมายถึงการเข้ามาดูแล ปัดเป่าเคราะห์ภัย และทำให้บ้านนั้นอยู่เย็นเป็นสุข 2. โชคลาภและการเงินก้อนใหญ่ โบราณเชื่อว่า ฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่เลื้อยรอบบ้าน เป็นสัญญาณว่าทรัพย์ก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงินทองจากการเสี่ยงโชค การลงทุน หรือธุรกิจที่กำลังเติบโต 3. เกณฑ์ดีต่อครอบครัว พญานาคเลื้อยล้อมบ้าน ยังสื่อถึงความรักความสามัคคีในครอบครัว การอยู่กันพร้อมหน้า และการมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าฝันในช่วงที่ครอบครัวมีปัญหา ถือเป็นลางว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางดี 4. การตีความเชิงจิตวิญญาณ บางตำรามองว่า พญานาคที่เลื้อยล้อมบ้าน คือการแสดงถึงบุญเก่าที่ตามมาคุ้มครองผู้ฝัน ผู้ฝันมักจะมีบารมีด้านจิตใจ และกำลังจะได้โอกาสใหม่ๆ ที่ยกระดับชีวิต 5. การตีเลขจากฝัน หลายคนมักตีเป็นเลข 9 ซึ่งเป็นเลขแห่งความก้าวหน้า หรือเลข 8 ซึ่งแทนถึงงูและพญานาค บางคนยังเชื่อว่า ถ้าจำทิศทางที่พญานาคเลื้อยได้ จะตีเป็นเลขตรงกับทิศนั้นๆ เช่น ตะวันออกเท่ากับ 1 ตะวันตกเท่ากับ 4 สรุป ฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่เลื้อยล้อมบ้าน ถือเป็นนิมิตมงคลที่เกี่ยวกับโชคลาภ ความมั่งคั่ง และการคุ้มครองครอบครัวโดยตรง หากได้ฝันแบบนี้ ควรเสริมบุญด้วยการถวายน้ำสะอาด หรือดอกบัวให้พญานาค เพื่อเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาเร็วขึ้น ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวด